ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เปิดให้ประชาชนได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกที่ประดิษฐานณวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีภาพรวมตลอด สี่ วันเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาจากคลื่นของชาวพุทธทั่วอีสานรวมถึงจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็โดยความร่วมมือ
วัดมหาวนารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะบรรยากาศในช่วงเย็นวันนี้นะคะก็มีพี่น้องประชาชนหลั่งไหลเข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุกันอย่างเนืองแน่นนะคะ
ของรัฐบาล ไทยกับรัฐบาลอินเดียนะคะ รัฐบาลไทยก็ประกอบไปด้วย กระทรวงวัฒนธรรม
ซึ่งวันนี้ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้เปิดให้พี่น้องประชาชนเข้าสักการะเป็นวันสุดท้ายค่ะ
ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็ หน่วยงาน
บรรยากาศในวันที่สี่วันสุดท้ายของการเปิดให้ประชาชนได้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะค่ะที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยที่วัดมหาวนารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะซึ่งทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้มีการขยายเวลาให้พี่น้องประชาชนเข้าสักการะเร็วขึ้นจาก เก้านาฬิกาเป็น เจ็ดนาฬิกาโดยในช่วงเช้าวันนี้ได้มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์ เจ็ดสิบสาม รูปเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะภายในพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงค่ะ ซึ่งตลอดทั้งวันจนถึงตอนนี้พุทธศาสนิกชนได้ทยอยเดินทางเข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุอย่างต่อเนื่องอีกทั้งทางกองอำนวยการได้มีการขยายแถวสำหรับให้พี่น้องประชาชนได้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุเพิ่มขึ้นจากสี่แถวเป็นเจ็ดแถวเพื่อที่จะรองรับผู้มีจิตศรัทธาที่ยังทยอยเดินทางมาสักการะเป็นวันสุดท้ายโดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานรัฐและเจ้าหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ คอยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเข้าสักการะได้อย่างเป็นระเบียบและรวดเร็วค่ะ ในส่วนของจำนวนผู้ที่เข้ามาสักการะในช่วงสามวันที่ผ่านมามีจำนวนสูงกว่า ห้าแสน คนนะคะพี่น้องประชาชนต่างก็เดินทางมาจากหลายจังหวัดทั่วภาคอีสานและในวันนี้ค่ะคาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าสักการะมากที่สุดในสี่วันค่ะ ส่วนในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของวันนี้นะคะก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะส่วนวันพรุ่งนี้เวลา หกนาฬิกาจะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่วัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่ต่อไปค่ะ